ข้าวเสร็จแล้วปวด เป็นแบบพวกลำไส้ตรงไง สวัสดีครับนี่ที่นี่ Heisui เวลาสองทุ่มสองทุ่มบ้านเขาก็คือหนึ่งทุ่มประเทศไทยครับ ตอนนี้ผมเพิ่งเดินออกมาจากโรงแรม เพื่อที่จะมาเดินเล่นดูแล้วก็ชมบรรยากาศแถวๆนี้ อุณหภูมิตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบนิดๆนะ ไม่แน่ใจ เพราะว่าไม่ได้หนาวมาก แต่ว่าอากาศกำลังเย็นสบายเลย แล้วก็ นี่คือแถวๆโรงแรมที่ผมอยู่ก็จะมีแบบว่าบ้านหลายแบบหลายยูนิตมากๆ แล้วก็ด้านหน้าเนี้ยจะเป็นสะพานที่จะข้ามไปที่ต้องเรียกว่าอะไร เป็นตัวอำเภอ แล้วก็นี่ทุกคนดู นี่ถ้าเราข้ามสะพานไปฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบตึกเป็นอาคาร แต่ว่าส่วนใหญ่แบบ เงียบ เงียบมากๆ อาจจะเพราะว่ามันอยู่ห่างไกลด้วย แล้วก็คนที่จะมาเที่ยวที่นี่ก็มีจุดหมายเดียวกันก็คือมาขึ้นภูเขา Dagu glacier เพื่อที่จะไปดูหิมะบนจุดสูงสุดของเฉิงตู มันสูงเหนือระดับน้ำทะเลกว่า สี่พัน กว่าเลย ก็คือเป็นสองเท่าของดอยอินทนนท์ครับทุกคน แล้วก็เมื่อกี้ที่สะพานที่บอกว่าเดินข้างเทือกเขาทุกคน ตรงที่มันเป็นไฟเห็นปะดูยาวไปนู่น ไปนู่น ออกเมืองไปเลย ออกไปเลยจริงๆ อ่ะ ตอนนี้ก็คือผมแยกกับเพื่อนอยู่ เพราะว่ากินข้าวเสร็จแล้วปวด เป็นแบบพวกลำไส้ตรงไง เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ Dagu glacier Yeah.